สวัสดีครับนะครับผมเอาละครับก่อนอื่นนะครับต้องขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับทางช่อง YouTube ลูกอีสานเฮาสู้กูสุคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องผู้ที่มีใจรักในด้านของเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับทุกทุกท่าน นะครับที่กำลังรับชม นะครับกำลังรับฟังนะครับทางช่อง YouTube ลูกอีสานเฮาณขณะนี้นะครับทุกๆท่านเด้อนะครับ เอาพี่น้องครับมาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่อ่าหนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมื้อนี้มื้อหมันพี่น้องอ่าได้โตดีละไปฝันละไป <laughs> นะครับ เอานะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ร่วมอุดหนุนสินค้านะครับทางช่องเฮานะครับมาโดยดีตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นแบบระบบโอน หรือว่าจะเป็นแบบระบบปลายทางนะครับก็ยินดีให้พี่น้องเฮานะครับเพื่อความสบายใจของพี่น้องเฮาสุขุสุขคนเนาะนะครับ มื้อนี้ยังอยู่ในเรื่องราวของ Power Amp นะครับมือสองสภาพสวยๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอ่าทำความรู้จักกับของใหญ่ <laughs> นะครับของใหญ่จากอ่า เมืองชัยภูมิพี่น้องครับ พี่น้องหลายคนเห็นหน้าตรงหน้าตากันแล้วหน้าสีคุ้นหูคุ้นตากันดีครับพี่น้องนี่คือ Power Amp จากค่ายเอกซาวชัยภูมินะครับหรือว่าเอกซาวแอนไลนะครับพี่น้องครับ เป็น Power Amp คลาส เอ บี พี่น้องครับหม้อแปลงซี่ข้อหน่วยใหญ่ๆสองลูกนะครับสายรถแห่ครับพี่น้องครับไม่ควรพลาดครับมื้อนี้กับราคาที่ อ่าถูกแสนถูกครับผมซึ่งเปรียบเทียบกับมือแรกแล้วโอ้นะครับพี่น้องแปะเครื่องต่อเครื่องเลยก็ว่าได้ นะครับ นี่นะครับนี่เป็นรุ่นกล่อง เอ เก้าพัน นะครับแต่ข้างในสิเป็นรุ่น เอ หกพัน นะครับเป็นหยังนะครับคือสิเป็นอ่าออกมาลักษณะนี้นะครับเราก็บ่ได้มีตัวเดียวแบบนี้ นะครับ เพราะว่านะครับตอนที่เพิ่นผลิตนะครับขายดีพี่น้องนะครับขายดีซึ่งกล่อง หกพัน บ่พอนะครับบ่แม่นว่ามายัดใส่ในใหม่เด้พี่น้องนะครับ อ่าซึ่งกล่อง เอ หกพัน นี่บ่พอนะครับก็เลยจำเป็นนะครับผมจำเป็นต้องได้ใส่อ่ากล่อง เอ เก้าพัน นะครับซึ่งมายัดใส่ในเป็นอ่าใส่ใน หกพัน นะครับซึ่งก็บ่ได้แตกต่างกันอิหยังมากมายนะครับพี่น้องครับอ่าคำว่าบ่มากมายก็มีแน่อยู่นะครับอ่าแต่ก็บ่ได้หลายจนว่าขาดจด นะครับพี่น้อง นะครับตัวนี้เรื่องกำลังขับกำลังวัดนะครับผมต้องขออภัยหลายๆกันแล้วกันครับ อ่าข้อมูลอาจสิบ่ชัดเจนปานใดนะครับเรื่องอ่าเรื่องความแรงนะครับไว้ใจได้นะครับสามารถขับสิบแปดนิ้วหูละสี่ดอกได้สบายๆครับพี่น้องครับอัดแบบยาวๆนะครับสายรถแห่นะครับพี่น้องผู้ใดที่กำลังนะครับสิเฮ็ดรถแห่หรือว่ามีรถแห่อยู่แล้ว นะครับ Power Amp บ่พอ นะครับผมแนะนำเลยครับตัวนี้ครับบ่ผิดหวังแน่นอน นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับเรื่องแบรนด์เอกซาวชัยภูมินะครับ เดี๋ยวผมสิพาชมใส่ใน นะครับว่าความแน่น ของอ่ารุ่น เอ หกพัน นะครับซีแนนซัมไดครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับก่อนอื่นกับพาชมรอบๆข้างสักก่อนกันแล้วกันเนาะนะครับเง่าครับพี่น้องครับเพราะแอมตัวนี้เง่าอีหลีครับตัวนี้นะสิประมาณ อ่าเก้าสิบอยู่ได้พี่น้องนะครับนาสิประมาณเก้าสิบเส้นใดพี่น้องครับเรื่องน้ำหนักนี่สิประมาณอยู่ อ่าหกสิบบ่ขาดพี่น้องครับห้าสิบหกสิบกิโลไม่ขาดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแอมประมาณขนาดอ่าหนึ่ง สองประมาณสองยูเคิงนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆซะก่อนครับตัวนี้ยังสวยงามเด้พี่น้อง นะครับตัวนี้สภาพยังสวยงามอ่าแล้วก็ยังบ่เคยดัดแปลงนะครับยังบ่เคยเปลี่ยนอะไร นะครับสำหรับตัวนี้เด้นะครับ สวยๆครับพี่น้องครับอ่ะตัวนี้ผมบ่ได้ลองเสียงให้พี่น้องเบิ่งนะครับแต่ว่าลองมาจากร้านแล้วล่ะพี่น้องนะครับว่าปกติดีสุอย่างนะครับเนื่องจากว่าเป็นหยังคือบ่ลองที่พี่น้องพูนครับมองยกไปอ่า บัดนี้เจ้าของอยู่ผู้เดียวครับพี่น้องครับมันยกบ่ได้นะครับต้องขออภัยหลายๆกันแล้วกันเนาะนะครับผมอ่าต้องขออภัยหลายๆกันแล้วกันมาเบิ่งทั้งหลังครับพี่น้องครับ อ่ามาเบิ่งทั้งหลังนะครับของรุ่นนี้นะครับก็มีอ่าปุ่มอ่าเดี๋ยวขออนุญาต เพิ่มสว่างแป๊บหนึ่งครับแน่นะครับ ก็สิมีปุ่มโหมดสเตอริโอโมโนนะครับ ทั่วไปนะครับ แล้วก็แจ็คสายอ่า แจ็คเป็นแจ็คสัญญาณนะครับสิมีทั้งเป็นแจ็ค phone นะครับมาให้นะครับช่องละสองตัวนะครับแล้วก็มี เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับหนึ่งตัวนะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับส่วน speakon นะครับมีมาให้เช่นเคย นะครับ speakon นะครับฝั่งละตัวแล้วก็ดำแดงฝั่งละตัวครับพี่น้องครับอ่า ประเภทระบบอ่าการกระชากนะครับ delay นะครับเพื่อนให้มากก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับ ป้องกันไฟกระชอกกระชากนะครับ พัดลมระบายอากาศครับผมซีตัวยังไงนะครับผมข้างนอกข้างหลังนี่ฝั่งละตัวนะครับข้างในอีกกับฝั่งละตัวนะครับพี่น้องครับการออกแบบครับแข็งแรงบ่ต้องห่วงครับเรื่องอ่า body นะครับเรื่องกล้องครับพี่น้องครับแต่กล้องนี่ก็ตกไปหลายบาทแล้วนะครับพี่น้องครับเอาไปที่นี่ผมสิพาพี่น้องมาชมใส่ในนะครับผมแกะไปแล้วนะครับผมแกะลังแอมไปแล้ว อยากลองให้พี่น้องฟังอีกพี่น้องครับผ่านอ่า YouTube คืออย่างนี้นะครับแต่มันจมขึ้นบ่ได้พี่น้องครับขออภัยหลายๆเด้อนะครับอ่าพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเลยพี่น้องครับมาหอดเฮียนอ่ามาจมซอยผมเนี่ย <laughs> มาจมซอยกันพี่น้อง อ่ะบัดนี้ผมจะเปิดข้างในนะครับพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะนะครับเนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอ้หนักครับพี่น้องเอ้ย หนักเสียเหลือเกินนะครับเนี่ยนะครับพี่น้องครับ หม้อแปลงนะครับผมเป็นหม้อแปลงซี่ข้อครับหน่วยใหญ่นะครับสองหน่วยซ้ายขวา นะครับจ่ายไฟอย่างละซีกเลยพี่น้องครับ เลยทำให้ความแรงนี่บ่ต้องห่วงบ่ต้องพูดถึงนะครับ อ่า ที อาร์ พี่น้องครับ ที อาร์ ทั้งหมด นะครับฝั่งละสิบห้าคู่พี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องฝั่งละสิบห้าคู่ นี่เด้อนะครับผมอาจจะสั้นเนี่ยต้องขออภัยนะครับ นี่ครับฝั่งละสิบห้าคู่นะครับ ทั้งหมดนะครับทั้งหมดก็ร่วมเป็นอ่าสามสิบคู่นะครับสามสิบคู่ต่อฝั่งพี่น้อง นะครับสามสิบคู่ต่อฝั่ง สุดยอดนะครับผมค่าปลานะครับของดีของแท้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบสี่ตัวครับพี่น้องครับ สิบสี่ตัวนะครับ อ่าร่วมทั้งหมดแล้วนะครับผมก็ตกไปฝั่งละอันนี้สามสิบฝั่งละหกสิบพี่น้องครับ ฝั่งละหกสิบตัว นะครับเป็นร้อยยี่สิบนะครับซ้ายขวา นะครับซึ่งก็โอ้นะครับมโหฬารเลยทีเดียวนะครับพัดลมระบายอากาศครับใหญ่ๆสองตัวครับพี่น้องครับ อ่าสายรถแห่นะครับผมถือว่า บ่ควรพลาดนะครับพี่น้องผู้ใดที่เฮ็ดรถแห่อยู่หรือท่านได้เฮ็ดครับพี่น้องครับแอมบ่พงบ่พอนะครับอาจจะเป็นแอมอาจอาจจะเป็นเบสอ่าตั้งไว้แปดดอกนะครับเบสตั้งไว้แปดดอกนะครับแท่นเดียวนะครับจบเลย นะครับ นี่ครับคืออะไรต่างๆนะครับผมมาตรฐาน นะครับ สุดยอดนะครับเพราะว่าแวนเอกเศร้าครับบ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องครับ เอานะครับประมาณนี้ครับผมส่วนลึกๆอ่าจังใดนั่นนะครับผมอ่าให้คำอธิบายบ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อโดยเฉพาะเรื่องกำลังขับกำลังวัดนะครับรุ่นนี้ นะครับเบิ่งตามใส่ในอารมณ์พี่น้องครับล่ะเบิ่งตามที่อ่ากระแสตอบรับเบิ่งตามที่เพิ่นใส่งานจริงนะครับผมก็ถือว่ามาตรฐานนะครับในเรื่องของน้ำเสียงนะครับในเรื่องของน้ำหนัก กับบ่แพ้คือกัน <laughs> นะครับโอ้อยากเปิดให้พี่น้องฟังนะครับแต่ว่าหนักแข้งอีหลีพี่น้องครับหนักแข้ง นะครับ เอานะครับผมแท่นนี้นะครับผมขาย นะครับในราคา นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสินค้ารับเองเท่านั้นนะครับหรือว่านะครับเฮาสินัดรับกันอยู่อ่าข้างทางก็ได้พี่น้องนะครับพี่น้องอาจจะอยู่ขอนแก่นอาจจะอยู่ร้อยเอ็ด นะครับเฮาก็นัดรับกันจากข้างทางเพราะว่ามันอ่าส่งนี่ผมบ่ผมบ่กล้าส่งนะครับย่านสินค้ามันพัง นะครับอยู่อ่าคณะเฮาขนส่งนะครับพี่น้องครับเพราะว่าตั้งแต่ชิ้นน้อยๆ power amp รุ่นน้อยๆนะครับก็พังแล้ว นะครับคันสิมารุ่นใหญ่ปานนี้พี่น้องจักเขาสิโยนจักเขาสิจังใดเนาะนะครับมันหนัก นะครับนี่ครับอ่าข้างหน้าเป็น เอ หกพัน นะครับให้พี่น้องเข้าใจซะก่อนนะครับบัดนี้ว่าโอ้ยมันขายของแค่ไหนคือบ่ตรงสเปคแท้นะครับอันนี้เป็นกล้องรุ่น หกพัน นะครับแต่ข้างในนี่เป็นรุ่น หกพัน นะครับบอกชัดเจนนะครับเพราะว่ากล่องตอนเพิ่นผลิตนี่กล่อง หกพัน มันหมดนะครับขายดีแห้งนะครับพี่น้องครับขายดีแห้ง นะครับก็เลยได้มาใส่ หกพัน นะครับแน่นเอียดคือกันพี่น้อง หกพัน ครับแทบบ่มีหม่องฟิวเลยนะครับเอานะครับผู้ใดที่สนจิตสนใจนะครับอยากสิได้ไปไว้ใส่กันนะครับพี่น้องครับอ่าเรื่องกระแสไฟนี่พี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับกินแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับรถแห่นะครับอ่าต้องใส่อ่าเครื่องปั่นไฟสีใหญ่จักหน่อย <laughs> นะครับแต่ก็บ่ถึงขนาดนั้นครับพี่น้องครับคันมีแอมอยู่แท่นคันมีแอมขับเบสยังไงอยู่แท่นเดียวก็อ่าพ่อบัดได้บัดนึงก็ได้อยู่ดอกนะครับเรื่องความแน่นเรื่องความตึบครับไม่ต้องพูดถึงนะครับยิ่งกระแสไฟดียิ่งตึบมันเป็นคาด เอ บี บิตพี่น้องครับอ่าเรื่องความแรงนี่สุดยอดครับเอานะครับผมผู้ใดสนจิตสนใจนะครับสามารถอ่าโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันพี่น้องครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับพี่น้องครับไลน์ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหาพี่น้องอ่าลูกค้าหลายคนอ่าแอดมาแล้วนะครับแอดมาแล้วทักมาแล้วนะครับมันบ่ขึ้นหาผมพี่น้องนะครับจังใดเดี๋ยวผมขออภัยหลายๆกันแล้วกันครับเดี๋ยวสิแก้ปัญหาเรื่องไลน์นะครับพี่น้องค่ะพี่น้องสะดวกพี่น้องฟ้าวอีหลีก็โทรมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับฝากกดกระดิ่งเพื่อต้อนรับคลิปใหม่ๆนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องครับคุ้มสุดคุ้มนะครับกับ Power Amp เอกซาวนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ติดตลาดนะครับเป็น Power Amp ที่อยู่เทิงรถแห่ที่ถือว่ารถแห่ที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับเอานะครับผมคลิปนี้จากลากันไปเพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าเป็นอะไรนั่นต้องอ่าพี่น้องก็รอนะครับกดกระดิ่งไว้ครับผมมันสีแจ้งเตือนขึ้นกริ๊งกริ๊งพี่น้องครับเขาว่าเบิ่งก่อนหมู่นะครับมีความสุขสุขสุขคนครับร่ำรวยอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนครับผมสบายดีสวัสดีครับ